สุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคล เฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายเกรียงไกร ประพฤติกุล และนางสาวอมรรัตน์จันทบูรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สำหรับใช้ในกิจกรรมการแสดงโขนของมูลนิธิ นายวินวิริยะประภัยกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัท และผู้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล คนเหล็กมินิมาราธอนครั้งที่ สิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาวพันนลิน มหาวงศ์ทิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและพนักงานของบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นำคณะผู้บริหารและกรรมการกาชาด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุนันท์ โชคดารา นายกเบญจมราชาลัยสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์ นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้นางจินตนาสิริสันทนะ ประธานมูลนิธิเบญจมราชาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลด้วย